สวัสดีชาว YouTube ทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง ก็ ที เอ็น ที สองศูนย์ สองศูนย์ ศูนย์เหมือนเดิมครับ ได้ลงหมด มอด หมดมาแล้วครับผม ลงหมดคิปเปอร์หนึ่งล้านตัวเราต้องต้องหาจุดจุดกำเนิดคิปเปอร์ให้เจอ เจอ เออผมที่คิดว่านะผม ฮะ อะไรเนี่ยเฮ้ยเขาลืมวางตรงนี้หรือเปล่า เออ เขาลืมวางตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย เขาน่าจะลืมครับผมแต่เราไม่เป็นไรเราสร้างสร้างได้ คือจังหวะเนี้ย รีบคุยอะไรอ่ะ ตัดไม้ดิ คุยทำไม รีบตัด ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยน skin ใหม่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ตีมันเลย ตัดตัดตัด ตัดไปเรื่อยๆครับผม นี่ตัดหนึ่งตัดหนึ่งสองสองสอง สามเข้ามาดิ มา อ่ะสี่ เราต้องเอาตกคาบอ่ะ เราต้องทำโต๊ะคราฟก่อนนะครับผม ถ่ายคลิปอยู่ตรงนั้นมันดังอ่ะ โอเค ฮะไปถ่ายที่ป่า เมนเรียกขึ้นมา เย้เมื่อกี้ไม่มีอะไรครับผม เอากล่องคราฟไปไว้ในบ้านนะครับผมนี่คือบ้านของเรา เดี๋ยวแป๊บนึง เอา นี่คือบ้านตรงนี้ครับบ้านหลังนี้คือบ้านของเราครับ เดี๋ยวจะมีต่อซีซั่นสองซีซั่นสาม ถ้าซีซั่น ซั่นแรกเนี่ยเราน่าจะหาไม่เจอนะ ก็คือต้องต่อซีซั่นซีซั่นสองนะ ซีซั่นสามไม่ต้องต่อนะ จนกว่าจะหาเจอ ไม่รู้ ใกล้ตอนคืนแล้วยังนะ ถ้าใกล้ตอนคืนแล้วเนี่ย เดี๋ยวโทรศัพท์ตกมากเลย ที่คอ โอเค ตอนนี้นะครับเราได้อยู่ที่ เงียบแล้วครับผม โอเค ตรงนี้แหละที่แอบ มา เดี๋ยวเรามานั่งดูเอ้ย อาจจะมีเสียงเรือนิดนึงครับผมเพราะว่าอยู่อยู่ที่คลอง เออเดี๋ยว รออะไรอ่ะคราฟดินี่ คราฟขวานเออคราฟดาบคราฟนี่เฮ้ยที่สำคัญต้องคราฟนี่ด้วย เออ กดกด เที่ยงตอนกลางคืนนะโบ นี่เรารีบขุดตรงนี้อันนี้เลย เนี่ยไม่รู้ว่าขุดได้หรือเปล่านะที่ขุดอะ อุ้ยได้ด้วยโอ้นี่ปิดไว้เลยเดี๋ยวเพื่อตกตรงไหนอีกอะ ซีซั่นแรกนะน่าหายังไม่เจอครับ ต้องขุดหาไปเรื่อยๆ อยู่ไหนวะ คน ต้องหาให้เจออยู่ในนี้ ไม่มี เราต้องหาไปเรื่อยๆ ไม่มีอ่ะ ผมว่าตรงเนี้ยมันไม่มีแน่เลย พี่ว่า ต้องหาเรื่อยๆ หัวสมองคือต้องอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย สมองของพี่ตอนเนี้ย เดี๋ยวหาข้าวก่อนดีกว่าไหมเออหาข้าวก่อน หาข้าวเอ้า ข้าวได้เม็ดเดียวเหรอ ขุดตั้งนานได้เม็ดเดียว โอ้โหได้เม็ดเดียว อ้าวยังยัง เดี๋ยวแป๊บนึงอาจจะมีเสียงเรือมารบกวนท่านผู้ชมหรือเปล่านะ ว่าตอนนี้เรือออกตัว มันดังนะ ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าคุณผู้ชม ไอ้ท่านผู้ชม คิดว่าน้องๆน่าจะได้ยินแหละ แต่ไม่รู้ว่ามันเข้าในคลิปหรือเปล่า ตรงนี้มีหรือเปล่า ไม่มี มี ตรงนี้ว่ะ เฮ้ย เจออีกหนึ่งว่ะ เจอหนึ่ง ขุดไปเลย เราจะได้ เร็ว เอออันนี้คือ อุดอะอุดคืนเป็นคนดี นี่อ่ะขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวว่าเจอเอง นี่อ่ะนี่อ่ะนี่นี่ เจอนี้น่าจะไม่ เดี๋ยวเรื่อยๆน่าเจอ อยู่แถวนี้แหละ ว่า ไข่เขาซ่อนเลย อันนี้มีปะ เฮ้ย โหขุดยากมากตรงนี้ ไอ้น้ำมันขุดไม่ค่อยได้ เดี๋ยวขุดไม้ก่อนดีกว่า ดีว่าเอ้ยขุดให้มันเสร็จๆไปเลยดีกว่า มา มามามา อย่าตีโกเลมก็พอ ไปไหน ทำไมอ่ะ ฮะ ทำไมอ่ะ เรือนะพง โอเค โอ๊ย
มีหัวยาว หาที่สงบสงบเรือก็มา เรือมา
โอเคโอเคโอเค ตอนนี้ ที่ขุดพังไปเรียบร้อยแล้ว ที่ขุดพังแล้ว โอ้ที่ขุดพังอ่ะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอพอกันเพียง พักกันเพียงเท่านี้กันก่อนครับผม เอ้ยไม่ดิ ตอนนี้ยังไม่พักนะผม ตอนนี้ จะตอนกลางคืนละดูสิ monster ยังเกิดอีกหรือเปล่า ถ้าเกิดโหไม่รู้พูดไงตุ้มตามตุ้มตาม ไม่หายเลย โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกัน มีดาบอยู่เราไม่ต้องกลัวแล้วปุ๊ ว่าเดี๋ยวเรา
สับปะรดให้ก้าวด้วยกูบอกพี่ป๊อปอยู่ว่าตลาดไหนมีสับปะรดกูลืมเลย ไปด้วยกันไหมล่ะ บอกเองเดี๋ยวมันจะกินสับปะรด
เงียบ
ก้าวรอนี่นะ เอาไปตลาด
คืออะไร
อยู่กับยายนะ
เอา power bank กับสายชาร์จมาให้ด้วย
ก้าวจะสับปะรดใช่ไหมลูก
Apple ด้วย
แอปเปิ้ลเมื่อวานยังมีอยู่
โอเค
เขาอยากกินสับปะรดกับแอปเปิ้ลช่วงนี้
ก็มาดิโอ้โหโอ้โห มาดิก็มาดิก็มาดิก็มาโอ๊ย โอ๊ยเจ็บ เจ็บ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 โอ๊ยหุ้ย ตายเลย ตายเลยโอ้
เอกเอาทุเรียน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเราต้องนอนก่อนเราเราจะได้ไปเกิดตรงนั้นครับ เราต้องฝ่าอุปสรรค สักซอมบี้ไปไปหา creeper ไม่ใช่หา creeper สิ หาหานี่ก่อน เราต้องฝ่าอุปสรรคทุกอย่างเพื่อไปหาหมู่บ้าน บ้านให้ได้ อุ้ย golem ไม่ช่วยอะไรเลย golem กลัว creeper เหรอ เราต้องนอนนอน ตอนนี้โอ้โห creeper เต็ม
สแกนแล้วที่ร้านผมด้วยป่ะ มีป่ะ
นอนไม่ได้ นอนไม่ได้ ไหนล่ะ
เฮ้ย
โอ้
โห ลืมบอกไปเนี่ยโต๊ะผ้าอัดเต็มรถเลยไปได้คนเดียว
แม่เงียบ
เพราะมีของที่สายยามา
แม่เงียบ
ไปได้คนเดียวอ่ะอัดเต็มรถเลย
เฮ้ย เอบีซี
ต้องเอาผ้าออก
ออกจะนอน
มึงไปได้
ไปกี่คน
สาม
แล้วนั่งได้ไงข้างหลังอ่ะ
ต้องเอาผ้าอัดเข้าไป
ข้างหลังสามคนไง
แล้วผ้าไป
ข้างหน้านั่งไม่ได้
แล้วผ้าไปอยู่ไหน
ข้างหน้า
เอาผ้าออกมาก่อนก็ได้แล้วนั่งยายแค่ไม่ต้องหนักรถกลัวมัน
โอเค
สามคนก็นั่งหลัง
ตอนนี้เราจะมาเกิดบ้านนี้
แล้วมึงซื้อสับปะรด
บ้านหนึ่ง
เกิดนี้ได้ขนมจีนยังแม่ถาม
โอ้ creeper โอ้ย
จะเหลือเหรอขนมจีนป่ะ
หนังมันไอ้มันดังโอ้ยไปได้แล้วโอ้ยมันดัง
เอาเมื่อเดี๋ยวให้ไปไปให้
มันดังโอ้ยอะไรอะไป
มันก็ข้าว มันจะทำยูทูบ
โอ้ย
เดี๋ยวมาตอนรับไปถ่าย
เสียงดังหนวกหู
ก็สวัสดีโต้งยังอ่ะ โต้งอ่ะสวัสดี
ครับ ทำยูทูบ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มองมามองแม่ไอ้ปุ้ยอ่ะปุ้ยอ่ะปุ้ยไม่อุ้มกูสักที
โอ้ creeper แบบโหอุ้ย
น้องคุณสลัดมองนะนี่ของ
โอ้โห เอาแล้วดาบหายไปไหนอะ
อ๋อสลัดโบไม่มีก็ถูกปูก็ได้
จำได้ ไปแถวนี้
ปูมันรูดไม่ได้เงินสด
โห อ๋อ รู้แล้วเอาไม้สติ๊กมาทำอะไร
น้องอย่าลืมน้ำปลาด้วยนะ
ไม้สติ๊กเอามาทำอย่างนี้ได้เอง โอ้ยไม้ ไม้ ติ๊กเอามาทำอย่างนี้นี่เอง โอ้ย โอ้ย ไม้สติ๊ก มีไว้ทำ อย่างโอ้ยนี่ นี่ เองโอ้โหแค่ซอมบี้ยังสู้ไม่ได้เลยโคตรกระจอก เฮ้ย อ่ะ เอาเตียงนอนไปฟาดฟาดมันดีกว่า อ่ะเนี่ยเอาเตียงมาฟาดเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวสม เอาเตียงไป เอาข้าวนี่แหละเอาข้าวไปฟาดมันเออ มาหาข้าว มัน อุ้ย creeper creeper มีปาก นี่สุด เขาเรียกว่าสู้ creeper ด้วยมือเปล่าโอ้ย ก็หาที่ที่ขุดไม่เจอ ไปไปได้แล้ว เนี่ยตอนนี้ อุ้ย เขาอยู่ดีๆได้ดาบอะไรวะเนี่ยใครแกล้งวะเนี่ย กี้ดาบตกอยู่ดีๆได้ดาบคืน ใครแกล้งวะเนี่ย บอกให้เงียบ ถ่ายอยู่เนี่ย อืม โอเค เดี๋ยวไปฆ่า อยู่ไหนวะเนี่ย โอเค งั้นก็สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้ว เจอคลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไป